Welcome to my class ครูใหม่สวัสดีค่ะ หรือครูจิตรดายศพลเมเน่นะคะ เป็นครูสอนแผนกวิชาการตลาดนะคะ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีค่ะ แล้วก็ติดตามครูได้ที่อาชีวะเพชรบุรี Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในเรื่องของ SWOT Analysis ค่ะ ทุกคนนะคะจะได้ทราบว่า SWOT Analysis นั้นคืออะไร SWOT Analysis นะคะก็คือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางการตลาดนะคะ และศักยภาพของธุรกิจค่ะ เป็นเครื่องมือในการประเมินสถานการณ์สำหรับการประกอบธุรกิจค่ะ SWOT Analysis นะคะ มีประโยชน์อะไรนะคะ หนึ่ง ช่วยให้ผู้บริหารรู้ถึงจุดแข็งจุดอ่อนจากสภาพภายในค่ะ สอง มองเห็นโอกาสและอุปสรรคจากสภาพแวดล้อมภายนอกค่ะ สาม นะคะ มีความเข้าใจในธุรกิจและสามารถนำไปเขียนแผนธุรกิจได้ค่ะ SWOT นะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ตัวนะคะ ประกอบไปด้วย S W O T นะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกนะคะ คือปัจจัยภายในนะคะ ก็คือ S W ค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ คือปัจจัยภายนอกนะคะ ก็คือ O T ค่ะ ปัจจัยภายในนะคะ internal factor นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยทางการตลาดที่กิจการสามารถควบคุมให้เป็นไปตามแนวนโยบาย งบประมาณ ความต้องการอื่นๆได้ ก็คือเป็นปัจจัยที่สามารถควบคุมได้นะคะ ประกอบไปด้วยจุดแข็งนะคะ strength นะคะ แล้วก็จุดอ่อน weakness ค่ะ ปัจจัยภายในนะคะ internal factor นะคะ เราจะเอาอะไรมาวิเคราะห์ว่าเป็นจุดแข็งจุดอ่อนนะคะ ครูก็มาเสนอแนะว่ามีอยู่สองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือ marketing mix นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย product price place promotion people physical evidence process ค่ะ และส่วน ห้า เอ็ม ค่ะ ส่วน ห้า เอ็ม นี้นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนไปได้ตามนโยบายหรือสถานการณ์ของบริษัทของเราได้นะคะ ก็อาจจะมี Mission Man Machine Medium แล้วก็ Management นะคะ ต่อไปนะคะ จุดแข็งนะคะ strength นะคะ ก็จะเป็นจุดเด่นหรือว่าจุดแข็งเป็นข้อได้เปรียบนะคะ เป็นผลมาจากปัจจัยภายในนะคะ เป็นข้อดีที่เกิดจากสภาพแวดล้อมภายในบริษัทค่ะ เช่น จุดแข็งด้านการเงินและข้อได้เปรียบด้านการผลิตและด้านทรัพยากรบุคคลนะคะ โดยบริษัทจะต้องใช้ประโยชน์จากจุดแข็งในการกำหนดกลยุทธ์การตลาดค่ะ จุดอ่อนนะคะ weakness นะคะ ก็จะเป็นจุดด้อยหรือว่าจุดอ่อนนะคะ ข้อเสียเปรียบเป็นผลมาจากปัจจัยภายในนะคะ เป็นปัญหาหรือว่าข้อบกพร่องนะคะ ที่เกิดจากสภาพแวดล้อมภายในต่างๆของบริษัทอย่างเช่น การเงินนะคะ การลงทุนของเราขาดไปนะคะ นโยบายและทิศทาง การบริการที่ไม่แน่นอน หรือบุคลากรที่ไม่มีคุณภาพนะคะ ซึ่งบริษัทจะต้องหาวิธีในการปรับปรุงให้ดีขึ้น หรือขจัดให้หมดไปนะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อบริษัทของเราค่ะ ต่อไปนะคะ ปัจจัยภายนอก external factor นะคะ ก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมทางการตลาดที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ซึ่งต้องศึกษาแล้วก็วิเคราะห์เพื่อวางแผนการผลิตสินค้า และบริการตลอดจนแผนงานด้านการตลาดนะคะ อื่นๆให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยโอกาสและอุปสรรคค่ะ ปัจจัยภายนอกนะคะ external factor นะคะ ก็เราก็จะต้องรู้ก่อนว่าจะเอาอะไรมาวิเคราะห์ให้เป็นโอกาสหรือว่าอุปสรรคนะคะ ก็ประกอบไปด้วย สอง ส่วนใหญ่ๆนะคะ ส่วนแรกก็คือสิ่งแวดล้อมมหภาคนะคะ macro environment นะคะ และส่วนที่สองคือสิ่งแวดล้อมจุลภาคค่ะ micro environment ค่ะค่ะ เรามาดูส่วนแรกนะคะ สิ่งแวดล้อมมหภาค macro environment นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ประชากรศาสตร์ค่ะ สอง เศรษฐกิจค่ะ สาม สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและทางกายภาพค่ะ สี่ สังคมและวัฒนธรรมค่ะ ห้า การเมืองและกฎหมาย และ หก ค่ะ เทคโนโลยีค่ะ ต่อไปนะคะมาดูส่วนที่สองนะคะ สิ่งแวดล้อมจุลภาคนะคะ Micro Environment นะคะ ประกอบไปด้วย ผู้ขายวัตถุดิบหรือว่า ซัพพลายเออร์ นะคะ สอง ตัวกลางทางการตลาด สาม ลูกค้าค่ะ สี่ การแข่งขันหรือว่าคู่แข่งขันค่ะ ห้า สาธารณชนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสื่อสารมวลชนต่างๆ แล้วก็สถาบันทางการเงินค่ะ มาดูแนวทางในการวิเคราะห์นะคะ ครูขอ อ่าแนะนำก็คือเราจะต้องซื่อสัตย์ต่อตนเองในการวิเคราะห์นะคะ ไม่ลำเอียงในการวิเคราะห์เพื่อจะได้ข้อมูลซึ่งมีศักยภาพค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะต้องมีการตั้งคำถามเพื่อวิเคราะห์หา SWOT ค่ะ มาดูจุดแรกนะคะ คือจุดแข็งด้านการตลาด หนึ่ง อะไรคือข้อได้เปรียบขององค์กรนะคะ สอง อะไรคือจุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ สาม มีความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์เป็นพิเศษไหมนะคะ สี่ การกระจายสินค้าครอบคลุมเพียงใด ห้า อะไรคือจุดแข็งของทีมตลาด หก เรามีเทคโนโลยีที่เป็นกรรมสิทธิ์หรือไม่ เจ็ด มีอุปกรณ์เครื่องมือเหมือนคู่แข่งขันหรือว่าเหนือกว่าไหมนะคะ และ แปด ที่ตั้งหรืออาคารของเราทำให้ได้เปรียบการแข่งขันหรือไม่นะคะ จุดแข็งด้านบุคลากรนะคะ หนึ่ง คือพนักงานที่ทักที่มีทักษะหรือว่ามีประสบการณ์เมื่อเทียบกับคู่แข่งขันไหมนะคะ สอง พนักงานมีความเป็นมืออาชีพ หรือได้รับการรับรองมาตรฐานต่างๆในมุมที่เป็นข้อได้เปรียบไหมนะคะ ส่วนด้านการเงินนะคะ หนึ่ง สินทรัพย์มีมากเพียงใดในการทำธุรกิจ สอง ถ้าจำเป็นต้องเพิ่มเงินทุนสามารถเข้าถึงเงินทุนได้อย่างง่ายดายไหมนะคะ และ สาม กำไรหรือตัวชี้วัดด้านการเงินอื่นๆนะคะ ขององค์กรของเราอยู่ในที่ได้เปรียบเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมเดียวกันหรือไม่นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาตั้งคำถามในเกี่ยวกับจุดอ่อนนะคะ ด้านการตลาดค่ะ หนึ่ง อะไรคือข้อเรียกร้อง หรือว่าร้องเรียนที่ได้รับบ่อยๆจากลูกค้า สอง อะไรที่ลูกค้าไม่พอใจในการทำงานขององค์กรเรา สาม การกระจายสินค้ามีข้อจำกัดอย่างไรนะคะ ด้านสินทรัพย์นะคะ หนึ่ง ทำเลที่ตั้งหรือโครงสร้างของบริษัทมีจุดอ่อนไหม และ สอง นะคะ เทคโนโลยี เครื่องมืออุปกรณ์ หรือเครื่องจักรล้าสมัยไหมนะคะ ต่อไปนะคะมาตั้งคำถามเกี่ยวกับจุดอ่อนด้านบุคลากรค่ะ หนึ่ง เป็นธุรกิจที่มีพนักงาน น้อยหรือว่าไม่เพียงพอไหมนะคะ สอง พนักงานขาดทักษะหรือประสบการณ์ที่จำเป็นไหมนะคะ ต่อไปด้านการเงินค่ะ หนึ่ง ธุรกิจมีปัญหาด้านกระแสเงินสดไหม สอง กำไรหรือตัวดัชนีชี้วัดด้านการเงินอื่นต่ำกว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันไหมนะคะ สาม เป็นธุรกิจที่มีหนี้สินมากเกินไปหรือไม่ และสี่นะคะ ธุรกิจมีปัญหาเรื่องการเข้าถึงเงินทุนเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาตั้งคำถาม นะคะด้านโอกาสนะคะ อ่าส่วนแรกก็คือการแข่งขันนะคะ หนึ่งคู่แข่งขันนั้นมีจุดอ่อนทางธุรกิจหรือไม่นะคะ ต่อไปส่วนของการเงินค่ะ รัฐบาลมีนโยบายเชิงบวกที่ส่งผลกระทบที่ดีต่อธุรกิจของเราหรือไม่นะคะ ต่อไปมาดูด้านทางเศรษฐกิจค่ะ หนึ่ง ปัจจุบันแนวโน้มทางเศรษฐกิจนำเสนอโอกาสสำหรับธุรกิจหรือไม่ สอง เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในอุตสาหกรรมสามารถสร้างโอกาสให้กับธุรกิจเราได้ สาม มีแหล่งเงินทุนใหม่ๆที่อาจส่งผล ที่ดีต่อธุรกิจเราได้หรือไม่นะคะ มาดูโอกาสด้านเทคโนโลยีค่ะ หนึ่ง สามารถ พยากรณ์เทคโนโลยีที่สร้างความได้เปรียบต่อธุรกิจในอนาคตได้อย่างไรนะคะ ด้านเศรษฐกิจค่ะ หนึ่ง เป้าหมายทางเศรษฐกิจตลาดเปลี่ยนแปลงไปในมุมมองที่ส่งผลที่ได้เปรียบกับธุรกิจไหมนะคะ สอง มีตลาดเฉพาะที่มีศักยภาพที่คู่แข่งขันมองไม่เห็นไหม สาม มีสิ่งที่ลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์หรือบริการใน ปัจจุบัน ซึ่งองค์การมีช่องทางในการดำเนินอย่างไร และ สี่ สามารถขยายตัวทางภูมิศาสตร์ได้หรือไม่ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาตั้งคำถามด้านอุปสรรคนะคะ หนึ่งนะคะ ในเรื่องของการแข่งขันค่ะ คู่แข่งขันของเรา กำลังวางแผนที่จะขยายเปิดตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ การเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ อาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจของเราได้ สองนะคะ คู่แข่งขันทางอ้อมก็ควรจะระวังค่ะ ต่อไปมาดูด้านการตลาดค่ะ หนึ่ง การตลาดเป็นเป้าหมายของเราหดตัวไหมนะคะ สอง คาดการณ์การเปลี่ยนแปลงทางสังคมส่งผลเสียต่อการต้องการผลิตภัณฑ์ของเราหรือไม่ และ สาม ธุรกิจพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่เพียงรายเดียวหรือไม่นะคะ ก็จะอันตรายต่อธุรกิจของเรานะคะ ต่อไปค่ะ มาตั้งคำถามด้านอุปสรรคส่วนของการเมืองค่ะ รัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น ข้อจำกัดด้านกฎระเบียบหรือข้อบังคับที่ เป็นทางการค้าใหม่ ส่งผลกระทบในทางลบต่อธุรกิจของเราไหมนะคะ เทคโนโลยีสามารถพยากรณ์เทคโนโลยีที่สร้างผลลบต่อธุรกิจในอนาคตไหมนะคะ มาดูด้านทางเศรษฐศาสตร์ค่ะ เศรษฐกิจนะคะ หนึ่ง ปัจจุบันแนวโน้มทางเศรษฐกิจเกิดผลลบสำหรับธุรกิจไหม สอง เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในอุตสาหกรรมที่สามารถสร้างวิกฤตได้ สาม อาจมีการเปลี่ยนแปลงปัจจัยทางการเงินภายนอกนะคะ เช่นอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจค่ะ และ สี่ มีการคาดการณ์เพิ่มชี้ ช่องทางค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจค่ะ ในความสำคัญในการวิเคราะห์ SWOT นั้นนะคะ เราควรนำข้อมูลที่ดีเข้าไปใส่ใน SWOT ค่ะ แล้วนำมาวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องนะคะ ก่อนจะ SWOT เรานั้นจะต้องเข้าใจว่าบริษัทของเรามีเป้าหมายอะไร จากนั้นจึงจะสามารถวิเคราะห์ SWOT ได้นะคะ เป้าหมายคืออะไรจึงจะรู้ได้ว่าคุณสมบัติอะไรที่เป็นมุ่ง สู่ความสำเร็จได้ หรือขัดขวางความสำเร็จของเรา ก็จะเป็นกระบวนการคือ Input Process และ Output ค่ะ ในคลาสหน้านะคะ ครูก็จะมาสอนในการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็มีตัวอย่างมาให้ดูเป็น วิทยาทานนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ธุรกิจของตนเองได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ